สวัสดีครับผมกับยายสมครัวบ้านๆครับมื้อนี้สิมาต้มยำขาหมูครับผม นี่ก็ได้ขาหมูมาขาหนึ่งครับผม แนวสิต้มยำรวมกับขาหมูก็มีนี่ครับ เห็ดนางฟ้าหลวงครับผม มะเขือเทศข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ พริกจินดาตำหยาบครับ มีพวก พริกเผาครับ ผักชีใบแขวเลื่อยครับเอามาลงมือเฮ็ดนำกันครับผม มาลวกขาหมูกันครับ ขาหมูประมาณกิโลหนึ่งครับผม ลวกเพื่อให้มันได้น้ำซุปใสๆ ครับเพื่อล้างสิ่งสกปรกออกจาก สิ่งปนเปื้อนออกจากหมูนี่แหละครับ ครับหมูนี่ก็ลวกอยู่ประมาณนี้แหละครับเราก็ตักใส่ภาชนะรอไว้เลยครับ ครับนี่ก็เป็นน้ำอยู่ประมาณลิตรกว่าครับขั้นแรกก็ใส่เกลือลงไปก่อนครับประมาณ ช้อนชาครับผม รสดีครับ ช้อนชาครับผม ตามด้วย หอมแดงครับ ข่าครับผมข่าซอย แล้วก็ตะไคร้ทุบครับ ครับนี่ก็น้ำเดือดแล้วใส่หอมแดงตะไคร้ไปลงไปแล้วครับผม เอาหมูลงไปเลยครับหมูที่เราอ่า อบไว้ครับผม ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับจังหวะนี้เราก็รอหมูสุกครับหมูสุกแล้วเราก็มาปรุงกันครับผม ครับนี่เราก็ใส่เห็ดขมลงไปครับผมนี่ก็เห็ดนางฟ้าหลวงครับผม ครับมะเขือเทศครับผมอ่าใส่ลงไปเลยครับ ต้มยำ ขาหมูครับผม ความเปรี้ยวนี่ก็สิได้มาจากมะขามเปียกครับผมมะขามเปียกประมาณอ่า สามช้อนโต๊ะครับผม คือว่าหม้อใหญ่เลยครับตอนเราเฮ็ดนี่หม้อขนาดใหญ่เลยครับ พอคนให้เข้ากันแล้วเราก็ ก็มีน้ำพริกเผาครับ ใส่ลงไปนำครับ น้ำพริกเผานี่ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับผม น้ำพริกเผานี่ก็สิเฮ็ดให้สีสัน แดงองตรงครับน่ารับประทาน ครับหลังจากเราใส่เห็ดกับมะเขือเทศลงไปแล้วเรามาปรุงรสกันเลยครับ นี่ก็ซิมลองซิมเบิ่งแล้วครับรู้สึกว่าอ่อนนัวไปหน่อยนึง ครับ ตอนนี้เราก็มาใส่ผงชูรสครับผม ผงชูรสประมาณหนึ่งช้อนชาครับผม น้ำปลาครับ น้ำปลาประมาณช้อนโต๊ะครับ โอเคนี่ก็ถือว่าใส่ได้แล้วครับผมปรุงรสแล้ว ครับ ตามด้วยครับพริกจินดาครับตำหยาบครับใบมะกรูดครับผมเป็นรสชาติความแซ่บครับลงไปครับผม ปรุงรสชาติตามชอบด้วยครับผมนี่ก็ปรุงถูกใจแล้วล่ะครับผม อืม ครับตามด้วยพริกทอดครับผมใส่ลงไปเลยครับประมาณสิบเม็ดครับผม นี่ก็เพิ่มความหอมครับกับนี้ผักซี่ครับผมแล้วก็ใบสวยเลื่อยกับต้นหอมครับผม ใส่ลงไปเลยครับเสร็จครับผม ขั้นตอนต่อไปคือการเสิร์ฟแล้วครับ ครับนี่ก็จังหวะตักเสิร์ฟครับผม ขาหมูเปื่อยๆนุ่มๆครับรสชาติ แซ่บถูกใจครับที่ดีครับผม เฮ็ดกินง่ายๆครับแต่ว่าการต้มอ่าแห้งต้มโดนแห้งเปื่อยครับแห้งแซ่บครับขาหมูนี่ ขาต้มยำขาหมูครับผม จากยายสมครัวบ้านๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ